ขอบคุณออเดอร์สั่งตัดวันนี้นะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ คุณลูกค้านะคะ จากกรุงเทพมหานครขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้เลือกใช้นะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะ เลือกใช้สีม่วงดอกมะเขือนะคะ คุณลูกค้าขาสีม่วงดอกมะเขือ แล้วก็สีขาวงาช้าง คุณลูกค้าขาเลือกตัดนะคะสำหรับเสื้อสีขาวงาช้างนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นแบบก็จะเป็นคอปกเทเลอร์แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาคอปกเทเลอร์แขนละคางเล็กนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทย เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนได้นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนี่เลยค่ะ เสื้อนะคะ เหมือนที่นุ่มใส่อยู่วันนี้เลยนะคะ ทรงคอจีนแขนสั้นคุณลูกค้าขาวันนี้คุณพี่เลือกใช้เป็นสีม่วงดอกมะเขือ สีม่วงสวยมากๆ สีม่วงพาสเทลอีกหนึ่งเฉดสีขายดีคุณลูกค้าคะสีม่วงดอกมะเขือสวยๆจ้าหรือว่าคุณลูกค้านะคะ สนใจนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองค่าผ้าก็ราคาชิ้นละนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สามารถตัดเสื้อสวยๆได้แบบนี้หนึ่งตัวเลยนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูก